สวัสดีครับตอน ผมชื่อเบ็นนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ วิธีการล้างสายเบสนะครับโดยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบ อุปกรณ์ก็มีนะครับถุงมือนี่ครับถุงมือ ผมไม่มีถุงมือเลยใช้ถุงแทนนะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำยาล้างห้องน้ำยี่ห้อนี้ครับแช่แป๊บเดียวครับมันแรงครับ แช่แป๊บเดียวก็เรียบร้อยครับสนิมไปหมดเลยครับ แล้วก็มีขันพลาสติกนะครับ ผมแช่ได้สักพักนึงนะครับไม่นานนะครับมันแรงแช่ได้สักประมาณ 2-3 นาทีก็ ออกหมดแล้วนะครับนี่ดูไม่มีสนิมไหมนี่ ตอนนี้เราจะมาล้างสายเบรกกันครับ ขันหลุดแป๊บนึง ผมมีมือเดียว มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งต้องล้างเลยไม่ค่อยถนัดนะครับ วิธีนี้ใช้สำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อสายนะครับ สายนี้สามารถ ล้างได้หลายครั้งนะครับจนกว่าสายมันจะขาดเลยนะครับ ถ้าสายมันเสียงด้านเราก็เอามา แช่น้ำยาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ส่วนน้ำยาที่ล้างเสร็จแล้วแล้วมันเหลือนะครับสามารถเอาไปล้างห้องน้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังใช้ได้อยู่ พอล้างเสร็จแล้วนะครับก็เอาไป เป่า พัดลมนะครับหรือว่าตาก พัดลม หรือว่าจะเอาไดร์เป่าผมเป่าก็ได้นะครับ ให้มันแห้ง ผมคงไม่ต้องสอนนะครับว่าวิธีใส่สายเบสใส่ยังไงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ